พบกับพระกิติคุณสิริคุโณในธรรมะคือคำตอบ วันนี้ก็ตรงกับวันเสาร์ห้าขึ้นห้าค่ำ ก็จะได้มาแชร์ประเด็นธรรมะ การฟังธรรมเนี่ยถ้าเราฟังด้วยดีก็ย่อมได้ปัญญา สุสูสังอภเตปัญญัง ฟังด้วยดีย่อมได้ปัญญา ถ้าเราพิจารณาตามในสิ่งที่ผู้แสดงธรรมได้แสดงออกไปให้เห็นตามความเป็นจริง คือสามารถที่จะแยกแยะวิจัยธรรมให้เห็นสภาพตามความเป็นจริงได้ มันก็จะทำให้เกิดปัญญา มันก็จะเป็นภาวนาได้ ก็คือพัฒนาสติปัญญาให้เกิดยิ่งยิ่งขึ้นไปได้ ทุกวันนี้เราจะได้ยินข่าวเกี่ยวกับพระสงฆ์ในทางที่ไม่ดี พระสงฆ์ประพฤติเสียหาย หลายคนก็เลยเสื่อมศรัทธา ไม่อยากจะสนใจ ไม่อยากจะทำบุญ หรือไม่อยากจะฟังธรรมกับพระสงฆ์ ก็หันไปฟังธรรมของฆราวาสบ้าง ของอาจารย์รูปอื่นๆที่ไม่ใช่พระบ้าง อันนั้นก็เป็นสิทธิส่วนตัวหรือส่วนบุคคล คนเราก็มีสิทธิ์เลือกที่จะฟังใครหรือไม่ฟังใคร แต่วันนี้ก็จะได้มาให้ข้อคิดว่า บางทีการที่เราจะได้ประโยชน์ มันก็ไม่ใช่จะได้จากสิ่งที่เราชอบใจเสมอไป จะได้ประโยชน์จากสิ่งที่เราถูกใจเสมอไป บางทีเราจะได้ประโยชน์ มันก็เกิดมาจากการที่เรานั้นได้พิจารณาให้เห็น ให้เห็นสัจจะความจริง แม้ในสิ่งที่เราไม่ชอบใจ ในสิ่งที่มันไม่ถูกใจ ในสิ่งที่มันไม่ถูกต้อง ธรรมะเนี่ยมัน มันแสดงให้เห็น ให้เห็นความจริง ทั้งสองแง่สองมุม มันจะเลือกแต่สิ่งที่ถูกใจหรือไม่ถูกใจอย่างเดียวไม่ได้ เหมือนคนปฏิบัติธรรมอ่ะ คนปฏิบัติธรรมถ้าจะเอาแต่อารมณ์ที่น่าพอใจ จะเอาแต่ความสงบ จะเอาแต่นิมิตที่ดี จะเอาแต่ปีติ ปฏิเสธความไม่สงบ ปฏิเสธความฟุ้งซ่าน ฟุ้งซ่านไม่เอา ไม่สงบไม่เอา อย่างนี้มันก็ไม่ได้เรียกว่าปฏิบัติธรรม มัน มัน มันจะกลายเป็นว่าเรากำลังเจริญตัณหามากกว่า เจริญความอยากมากกว่า แล้วคนประเภทนี้จะมีอารมณ์รุนแรง พอมันไม่ได้สิ่งที่ดังสิ่งที่ตนหวัง ถ้าอยากแล้วมันไม่ได้เนี่ย มันจะเกิดความขัดเคือง มันจะเกิดความขัดใจที่รุนแรงมาก หรือเกิดความท้อใจที่รุนแรงมาก เราจะเห็นคนปฏิบัติธรรมหลายคนเนี่ย เมื่อเจอสิ่งที่มากระทบไม่พอใจเนี่ย ก็อาจจะ ตะบะแตก อาจจะวีน อาจจะแสดงกระฟัดกระเฟียดออกมา หรือว่าโมโห หรือว่า ตินู่นตินี่อะไรก็ขัดหูขัดตาไปหมด กลายเป็นคน ยึดความสมบูรณ์แบบ ติดความสมบูรณ์แบบ อะไรไม่สมบูรณ์แบบ อะไรไม่ดีก็ ไม่ได้เลย ด่าไปหมด ติไปหมดเนี่ย มันก็จะเป็นอาการของคนที่ ปฏิบัติธรรมที่อาจจะ ติดใจพอใจกับความสงบ ติดใจพอใจกับอารมณ์ที่น่าปรารถนา แต่พอเจออารมณ์ที่ไม่น่าปรารถนาก็ไม่สามารถต้านทาน ไม่ ไม่สามารถต้านทาน อารมณ์ที่มันเป็นปฏิฆะ กระทบกระทั่งแห่งใจความขัดเคืองใจก็ไม่สามารถที่จะ อุเบกขาปล่อยวางสงบใจไว้ได้ เช่นเดียวกันกับ การฟังธรรม เราจะฟังธรรมเราอยากจะเห็นแต่สิ่งที่มันถูกใจดีงาม อยากจะเห็นพระปฏิบัติดี ไม่อยากเห็นพระที่ไม่ดี แต่ถ้าเราพิจารณาความจริงโดยไม่โดยไม่มีอคติเนี่ยมันเป็นไปได้ไหมอ่ะพระที่ จะมีแต่พระปฏิบัติดีในหมู่คณะสงฆ์เนี่ยไม่มีพระที่ไม่ดีเลย มันมีสังคมไหนที่เป็นแบบนั้นบ้างอ่ะ ในทุกสังคม คนร้อยพ่อพันแม่หน้าตายังไม่เหมือนกันเลย ขนาด เกิดมาเป็นแฝดกันออกมาจากท้องแม่เดียวกันนิสัยยังไม่เหมือนกันเลย ความชอบยังไม่เหมือนกันเลย แล้วพระที่บวชเข้ามาก็ร้อยพ่อพันแม่ สังคมสภาพแวดล้อมที่ถูกเลี้ยงดูการสั่งสอนอบรม ประสบการณ์ที่เคยเจอมาอัธยาศัยอุปนิสัยบุญบารมี ก็ไม่เหมือนกันพระพุทธเจ้าถึงเปรียบบุคคลไว้สี่เหล่า บุคคลผู้เป็นเหมือนบัวพ้นน้ำแล้วก็ เข้าใจอะไรได้ง่ายบรรลุธรรมง่าย ไม่ต้องสอนมาก บุคคลผู้เป็นบัวปริ่มน้ำก็อาจจะต้องสอนหน่อย ถึงจะเข้าใจ ถึงจะ แจ่มแจ้งส่วนบุคคลผู้ยังเป็นบัวยังไม่พ้นน้ำยังอยู่กลางๆก็อาจจะต้องฝึกต้องสอนบ่อยขึ้นมา ถึงจะเริ่มพัฒนาได้ ส่วนบุคคลผู้เป็นบัวใต้ตมเป็นอาหารของปลาของเต่า ก็อันนี้ก็จะยากต้องใช้เวลานาน นาน นะพระพุทธเจ้าก็ทรงเปรียบบุคคลเปรียบเสมือนดอกบัวสี่เหล่า ซึ่งมันต้องอาศัยเวลา คนเรามันก็ไม่เหมือนกัน การฝึกฝนอบรม การหักห้ามยับยั้งชั่งใจ การละอายต่อใจ ละอายต่อบาป ความเกรงกลัวต่อบาป กิริยามารยาท มันก็ไม่เหมือนกัน บุคลิกภาพก็ไม่เหมือนกัน ความเชื่อทัศนคติความเห็นก็ไม่เหมือนกัน การจะปรับทุกอย่าง ให้ มัน ตรงที่เรียกว่าอุชุปฏิปันโนเนี่ย คือทำให้แบบทำการประพฤติปฏิบัติของพระรูปนั้นเป็นอุชุปฏิปันโนได้ ปฏิบัติตรงได้เนี่ย มันถึงเป็นอะไรที่ ทำได้ยาก เพราะคนเรามันไม่เหมือนกัน บางคนอัธยาศัยเขาเป็นดอกบัวพ้นน้ำแล้ว เขาเข้ามาเขาได้ยินได้ฟังธรรม เขาก็บรรลุธรรมได้ ปฏิบัติได้เลย แต่บางคนก็จะต้องอาศัยเวลา เพราะฉะนั้นถ้าเรามองเห็นความจริงตรงนี้แล้วเนี่ย เราก็จะเห็นว่ามันเป็นเรื่องธรรมดา มันเป็นเช่นนั้นเอง มันเป็นไปตามเหตุปัจจัย ถ้าเราไปเอาใจ เอาใจไปยึดมั่นถือมั่น เกินไปเนี่ยมันก็ไม่ดี มันจะทำให้เราทุกข์ ต่อไปไปอยู่ในสังคมไหนเจอ ใครไม่ดี ใครทำอะไรไม่ดี เราก็จะอกแตกตาย ไอ้โน่นไอ้นี่ก็ไม่ดี ติดความสมบูรณ์แบบ อยากได้แต่สิ่งที่พอใจ แต่พอเจอสิ่งที่ไม่พอใจ สิ่งที่ มันขัดเคืองใจ คุมอารมณ์ไม่อยู่ เป็นคนติดความสมบูรณ์แบบ เป็นโรคหลง หลง หรือจะพูดได้ พูดได้ว่าเป็นพวกอารมณ์สองขั้วก็ได้ ถ้าเจอสิ่งที่น่าพอใจก็ ดี อารมณ์ดีมากเลย แต่ถ้าเจอสิ่งที่ขัดเคืองใจเนี่ยก็จะอารมณ์ร้ายรุนแรง เราเป็นเช่นนั้นหรือไม่ ฉะนั้นเรื่องของการปฏิบัติธรรม การฟังธรรมเนี่ย มันก็จะต้อง ฝึกใจให้ยอมรับในสิ่งที่ ในอารมณ์ที่มันไม่น่าปรารถนาให้ได้ ต้องฝึกให้ได้ ต้องข่มมันให้ได้ ถ้าข่มมันไม่ได้ มันไม่ได้ มันไม่ได้เรียกว่าปฏิบัติธรรม การปฏิบัติธรรมนั้นมันจะไม่ได้เป็นปฏิบัติ เป็นการปฏิบัติเพื่อขัดเกลากิเลส แต่มันจะเป็นการที่เรา พอกพูนกิเลส พอกพูนตัณหา วันนี้ก็พอสมควรแก่เวลาก็ขอ ฝากญาติโยมไว้แต่เพียงเท่านี้